ไปกันก่อนจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำ TanTipnaree นะคะ
ฟิล์มรัชชานันท์ค่ะ
ไปดีเนาะ
ในอีกไม่กี่นาทีใจนี่จะเต้นออกมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่กี่นาที
อ่ะนั้นเต้นออกมา
ว่า
ออกมาเลย
เลย
อุ้ยคุณแม่ตื่นเต้นอ่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเลย
ก็อย่างที่บอกว่าตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็น
ใช่
fan meeting ครั้งแรกในประเทศไทยของเราทั้งสองคนเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมาก
สิ่งที่พวกเราทั้งสองคนตั้งใจซ้อมกำลังจะออกสู่สายตาทุกคนแล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ที่รู้มาเราเจอกันในตึกแบบเหมือนเธอซุ่มซ้อมกันหนักมากดึกดื่นฉันก็ยังเจอเธออยู่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ยังไงขนาดไหน
ก็เทคิวทุกอย่างมาเพื่อซ้อมเลยก็อยากจะให้โชว์ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะก็มีครบรสไม่ว่าจะเป็นสนุก
อ่า
หวาน
ถูก
เซ็กซี่
เอ๊ะ
แฟต
ไปด้วยเหรอ
คือมีหมดครบรสหรือว่าจะซึ้งอยู่แล้วแน่นอน
อ่า
อ่ะแชร์ถึงธีมงานก่อนหลายๆคนอยากรู้ว่าวันนี้มาในธีมอะไรยังไง
ทีมงาน
นี่เลยค่ะ NamtanFilm Princess Tale Fan Meeting นะคะ
เออ
ก็
ค่ะก็คือเป็นธีมของเจ้าหญิงใช่เป็นเรื่องเล่าของเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงทั้งสองคน
ถูก ใช่ค่ะที่เป็นเจ้าหญิงก็เพราะว่าแบบ relate กับเรื่องซีรีส์เรื่องพลูโตด้วยค่ะก็ในเรื่องเราก็พูดถึงว่านิยายเรื่องนี้ตอนจบก็เป็นเจ้าหญิงกับเจ้าหญิง
ค่ะ
เป็นไงฮะเจ้าหญิงสองคนพอมารวมกันแล้วมันมีความพิเศษไงฮะ
ก็เป็นเจ้าหญิงที่ก็ไม่ได้ทั้งอ่อนหวานจนเกินไป ไม่ได้อ่อนแอ หลากหลายครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เป็นเจ้าหญิงที่มีความเป็นตัวเอง
ใช่
วันนี้ค่ะสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้แฟนได้เห็นในมุมของเจ้าหญิงทั้งสองคนเป็นในรูปแบบไหนมีอะไรยังไงบ้าง spoil ได้ไหม
จริงๆเพลง ในการแสดงเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่ relate เกี่ยวกับพลูโตอยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะใส่ความเป็นทั้งน้ำตาลแล้วก็ฟิล์มเนี่ยเข้าไปอยู่ในเพลงด้วยก็เราก็เป็นคนที่ สนุกอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องมีความสนุกแน่นอน
ใช่
แล้วก็เป็นคนที่ sensitive ด้วย ในเพลงเนี่ยก็จะมีความหมายบางอย่างที่เราสื่อถึงกันและกันแล้วก็เป็นเราทั้งสองคนสื่อให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วย
ใช่ค่ะ
สื่อถึงทุกเพลงเราจะร้องตั้งแต่เพลงแรกเลยค่ะ
โอ้โห
ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
ดนตรีมาปึ้
ใช่
งน้ำตาไหลปังคนดู
ปัง
ใช่
get
ใช่
มาแล้วเหรอ
คนดู get ละ
โอเคเข้าใจคอนเซปต์
ก็ พยายามอยู่
ค่ะ
บอกกันเสมอว่าเราจะยิ้มเข้าไว้เพราะว่าถ้าเราร้องแต่เพลงแรกเนี่ย ช่างหน้าร้องไห้แล้วนะ
วันนี้เขาจ้างยาวเลยเพราะว่าต้องซับเยอะ
เหรอ ใช่คือตอนซ้อมเนี่ยเรา run คิวเราก็บอกอ่ะมาแล้ว
อย่าง
<laughs> ยัง
ยังกันเอง
อย่าบิ้วอย่าบิ้ว
เออ
เราบอกทีมมาแล้วว่าขอทิชชู่สัก10กล่องวางไว้ประดับทุกๆจุดของเวทีเพราะเราเดินผ่านเราเช็ด
อืม จะได้หยิบง่าย
สับ
เลยซับเลย
เออเออ
feel นั้น
อย่างวันนี้แฟนๆคือทั้งไทยและเทศเออมีต่างชาติ้ด้วย
โอ
อุ้ยยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้นนะเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้น
เป็นลมเลย
ใช่ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เรามี run วันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ยังคงตื่นเต้นน้องฟิล์มก็แอบดมยาดมไปหลายฟอดเหมือนกัน
ใช่แต่เราก็คุยกันไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ว่าเราจะสนุกไปกับโชว์เพื่อที่ทุกคนจะได้แบบสนุกร่วมไปกับเราค่ะ
ใช่ ใช่
เป็นไงบ้างกระแสซีรีส์เราก็ยังถูกพูดถึงตลอดแฟนๆก็ยังแบบหยิบจับมาพูดเออ
ก็
ดีใจ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ อย่างที่เรามีงาน fan meeting ในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าแรงสนับสนุนจากทุกๆคนนะคะที่ทำให้เสียงของพลูโตมันดังแล้วก็เป็นที่พูดถึงในสังคมก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็อาจจะยังมีบางคนที่ย้อนกลับไปดูย้อนหลังหรือว่ามีแฟนๆใหม่แบบว่าที่เข้ามาติดตามพลูโตเนี่ยก็เป็นเหมือนกำลังใจดีๆในการทำงานวันนี้แล้วก็จะสร้างงานต่อๆไปอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ก็ยังมาแบบว่าคอมเมนต์ discuss กันค่ะ
ใช่
คู่เราเสน่ห์มันเป็นอะไรฮะที่ทำให้หลายๆคนแบบเออ
นี่ นี่ป่ะ
ไม่ต้อง
ตลกแน่นอน
ถูก
สืบ
ตลกแน่นอน
ตลก ตลกอยู่แล้ว
เออเออ
ก็คงจะเป็นความเป็นตัวของตัวเองของเราแหละคืออย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าแบบเด็กเจม
เออ อืม เนี่ย
ทีวีทุกคนก็จะแบบว่าเผยความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเสน่ห์ของแต่ละคนนี่แหละที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักเราสองคน
อืมวันนี้คาดหวังอยากเห็นอะไรจากแฟนๆบ้างคะน้ำตาล
อุ้ยจริงๆอ๋อเหรอ
อยากเห็นทุกคนส่งเสียงค่ะ พี่อยากเห็นทุกคนส่งเสียงเพราะว่าเป็น
โอเคโอเค
introvert กันเยอะ
โอเค
อ๋อเหรอ
ส่งเสียงได้
พี่ดู
อยากเห็นเขาเต้นไปกับเราอยากเห็นเขา
เออ
โอเค
ร้องไปกับเราร้องเพลงนะคะ
เออ
อุ้ย
อุ้ย ไหนพี่ทำสิ ปั๊บโอเคพอพอแล้วพอ
ปึ้ง ปึ้งอ่ะนะ
พอแล้ว
ฉันรู้แล้ว
ต้องห้ามไว้ก่อน
มาปุ๊บแบบเนี้ย
อ่ะฟิล์มอยากเห็นอะไรจากแฟนๆ
ต้องห้ามไว้ก่อน
เออ
คะ
จริงๆไม่ได้อยากคาดหวังอะไรนอกจากอยากเห็นรอยยิ้มอยากให้ทุกคนมีความสุขกลับบ้านไป
อืม อืมแต่แน่นอนว่า ทั้งแฟนคลับและตัวเราเองก็วันนี้ได้ยิ้มกันไปแบบเต็มที่
ใช
มีอะไรอยากบอกกันบ้างไหมคะ
่
วันนี้ก็จูงมือกันขึ้นแฟนมีต
โอ้โหเราจะร้องไห้ตอนนี้ได้หรือ
เนี่ยไอ้แล้วไอ้แล้วไอ้แล้ว
ใส่ไม่ดี
เอาเต็มทางฉัน
เขารู้
เลย
สื่อเขารู้ว่าสองคนนี้ก็คือแบบเจาะปุ๊บแล้วตามมาป้า feel นั้น
นิดนึงจะดูความแข็งแกร่งของเธอวันนี้
โอเคเรา ก่อนอื่นตอนแรกนั่งอยู่ในห้องน้ำแบบว่าจะร้องไห้แล้วพ่อแม่มาเพื่อนมา
เออ เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
หน้าห้องน้ำเหรอ
จริงนั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ่ายดูแล้วโอ๊ยจะร้องไห้จะร้องไห้แล้วก็
เออ
ถ้าเราร้องไห้เนี่ย
อืม
ความเดือดร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้น
อืม
คือถ้าสมมติการร้องไห้ของเรามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นช่างหน้าเขาจะแต่งหน้าเราไม่ได้
แต่งหน้าต่อไม่ได้
เออ
ก็คือไปก่อนตอนนี้คือได้แล้ว
เออเอออืม
ก็อยากจะบอกน้องว่า
บอกว่า
เออว่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะยังจับมือกันแบบนี้ตลอดไป
เออ เออ
สู้ๆยะ
อ่ะไม่ค่ะเสียงเธอสั่นแล้ว
อ๋อเหรอหนูเหรอ คือไป
เออไปเออ
ฟิล์มก็อยากจะบอกพี่น้ำตาลว่า <laughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฟิล์มภูมิใจใน NamtanFilm เสมอ
โอเคมาเลย
มาเลย
มาเลยหนึ่ง
มาเลย
เก่งมากพี่เก่งมาก
โอ้ยเก่งอะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวขอไปบอกกันสองคนได้ไหม
เออ
เก่งมาก
เนาะ
เนาะอะไรตอนนี้มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างคะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะก็มี
อืม
fan meeting ที่เราก็ทัวร์นอกจากที่ประเทศไทยแล้วเราก็ยังมีไป
ค่ะ
fan meet ที่ต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้มีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ของเราค่ะ
ค่ะ Girls Rule กฎหลักห้ามรักเธอค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้ายตายแล้ว
สุดๆอะ
เรื่องนี้มันจะดราม่า เอาอีกแล้วเหรอ
สุดๆอ๋อแต่เราก็ยังมี
เข้าใจคอนเซ็ปต์
Blush Blossom
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ด้วยกับเพื่อนๆทั้ง 6 คนนะคะ ก็เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะสุดท้ายค่ะมีบัตร stream
อ๋อใช่ค่ะสำหรับใครที่มาไม่ได้นะคะเราก็มี
Live streaming ใครที่มาไม่ได้เนาะ
Live Streaming ค่ะก็สามารถกดซื้อได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกรักแฟนๆสักหน่อยค่ะสุดท้ายละเดี๋ยวไปเจอกัน
รักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมเต้นอย่าลืมร้องไปนะคะ
มอง โอเค มองไม่เห็นแต่ก็รู้ว่ามีอยู่
เออ
กินใจ
สายอินใจเฮ้ยฉันลืมอีกหนึ่งอย่าง
ยังไงคะเรื่องราว
เมื่อกี้ฉันเห็นตัวมาสคอต
เฮ้ยน่ารักไหม
ยังไงนิดนึงน่ารักมาก
ลูน่า
น่ารักไหม
อ่ะขายหน่อยขายหน่อยน้องชื่ออะไร
ลูน่านะคะ มีชีวิตแล้วน้องคลอดออกมาน้องฟักตัวออกมาแล้วนะคะก็เล่นกับน้องได้
ใช่ ใช่ ใช่
อย่าทำแบบน้ำตาลที่น้ำตาลทำพฤติกรรมห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ที่ทำร้ายลูน่าแต่หมันเขี้ยวไง
เออเมื่อกี้เขายืนเต้นอยู่ข้างหน้าเรียกแฟนๆได้เยอะเลย
ใช่แต่ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าขนดำหรือยัง
โอ้เธอตอนแรกฉันจะถามอยู่ว่าตอนแรก
ดำไหม
จริงเหรอ
มันเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีเทา
เขาเป็นสีขาว
เป็นสีเทา
เอ้าล่าสุดสีเทาแล้วเธอ
เทาแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงเธอลองไปดู
ก็เห็นกิ้งไปกับพื้นไง
เธอเขาทั้งหมุนทั้งกิ้งทั้งอะไรเออ
เอ๊ะซักได้ซักได้
ใครทำรู้นะ
เป็นไงน้องมันเป็นยังไง
น่ารักมากตรง
เออ
character
ดื้อสน
ดื้อซนเหมือนน้ำตาลกับฟิล์มเลย
คือโซน แฟนๆต้องมีไว้ไหมคะ
ต้องมีอยู่แล้วที่สำคัญนะคะ
เออ
ยังไม่เริ่มโชว์
อ่า
ซื้อผ้าห่มก่อนเลย
อ๋อใช่ได้ใช้แน่นอน
มันหนาวมากพี่
อันนี้
หนาว
แอม
อันนี้ฟิล์มพูด
มาก
มาก
จริงว่าได้ใช้แน่นอนกดเลย
เออ
กดเลยกดเลย
ซื้อเลยหน้างาน
CF no CC ค่ะ
ใช่ได้ใช้แน่นอน ได้ใช้แน่นอน
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆ insert นิดนึงค่ะกล้อง